ต่อไปนี้แฟนก็จะไม่บ่นว่ากางเกงในเราไปพันกับเสื้อผ้าเขาแล้วค่ะ สั่งเครื่องซักผ้าถังเล็กมาจากแบรนด์คาเมลถังนี้ขนาด เจ็ดจุดห้า กิโล ฝาบนค่ะ เป็นแบบถังเดี่ยวซักแล้วก็ปั่นหมาดในถังเดียวเลย ไม่ต้องกังวลสินค้าเขามีมาตรฐานมอกค่ะ น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่ายขนาดกระทัดรัดใครอยู่หอคอนโดนะสะดวกมาก ก่อนหน้านี้ซื้อมาแล้วเครื่องนึง อันนั้นเอาไว้ซักผ้าเช็ดเท้าผ้าสกปรก เครื่องนี้จะเอาไว้ซักชุดชั้นในค่ะ เมื่อก่อนก็คือเอาลงปั่นรวมกันหมดเลยในเครื่องใหญ่ทั้งเสื้อผ้าชุดชั้นในพันกันไปหมด ก็เลยซื้อมาอีกเครื่องค่ะ เลือกของคาเมลเพราะว่าใช้อยู่แล้ว ปั่นแรงดีไม่กระเทือนแล้วเสียงไม่ดังรบกวน มีแสงสีฟ้ายับยั้งแบคทีเรีย เวลาปล่อยน้ำทิ้งก็ปลดสายยางตรงนี้ลงมา ปั่นหมาดได้ในถังนี้เลยสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องมานั่งซักมือ หรือว่าใครจะเอาไว้ซักพวกเสื้อขาวเสื้อผ้าเด็กแบบนี้ก็ได้นะ สินค้าเขาคุณภาพดีค่ะ ตัวเครื่องรับประกันให้ หนึ่ง ปี มอเตอร์รับประกันให้ยาวนานถึง สาม ปี ตอนนี้เขามีโปร หกจุดหก อยู่นะ ราคาดีมากๆ จำกัดระยะเวลานะ ใครไม่อยากพลาดรีบกดในตะกร้าค่ะ